สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือคลิปแรนดอมพิเศษ ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดยอมรับคำทำนายใต้คลิปได้เลยนะคะ นี่คือคลิปจากดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีข้อความอยากจะสื่อสารถึงคุณ อยากที่จะบอกคุณว่าจะมีอะไรนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้บ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปพิเศษดีๆแบบนี้นะคะ และเป็นแรนดอมนะคะ ถ้าคุณสื่อสารถึงดึงดูดถึงคุณได้เจอแน่ๆ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ รวมถึง Facebook Instagram ลิงก์จะอยู่ใต้คลิป เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีข้อความอะไรบางอย่างนะ อยากที่จะบอกคุณว่าจะมีนะคะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณเร็วๆนี้ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง อย่าลืมนะคะคำว่าดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอน คุณจะต้องมีความเชื่อว่านะคะ สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน เพราะคุณคู่ควรด้วยเช่นเดียวกันนะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะPower of Fear ค่ะ และ Wow View สุดท้ายนะคะ Wow Rebirth ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นกังวล อะไรก็ตามที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด เหนื่อย สับสน วุ่นวายใจ ไม่สำเร็จ เครียด ท้อ มันกำลังจะจบสิ้นลงแล้วนะคะ Energy ออกมาบอกว่ามันจบสิ้นลงแล้ว เพราะนับจากนี้ชีวิตคุณนะคะ หลุดพ้นจากวังวนเดิมๆนะคะ แล้วมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณปรารถนาได้คู่ครอง ได้การแต่งงาน ได้ความรักที่มั่นคง รักที่สมบูรณ์ รักที่จริงจังนะ คู่แท้เนื้อคู่นะคะ สิ่งดวงวิญญาณนั้นศักดิ์สิทธิ์เนี้ยอยากที่จะสื่อสารถึงคุณว่านะคะ คุณกำลังจะได้พบเจอเขาหรือเธอคนนั้นในเร็วๆวันนี้นะคะ จากแรงดึงดูดนะคะ จากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดฝันด้วยนะ อำนาจพลังอันลี้ลับที่คอยดูแลคุณอยู่นะคะ จะส่งเสริมคุณนะคะ ให้มีความรู้สึกถึงนะคะ หรือว่าดึงดูดเขาหรือเธอคนนั้นเข้ามาในลักษณะที่คุณรู้สึกว่ามันเหลือเชื่อและไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยใครตกอยู่ในสถานการณ์ Third Party มาก่อนนะคะ ตกเป็นตัวเลือกนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณจะต้องเยียวยาจิตใจผ่านพ้นไปแล้วนับจากนี้นะคุณจะกลายเป็นที่หนึ่งนะคะ คุณจะได้เจอคนที่เขาอยากที่จะมีคนไว้ในชีวิต และคุณจะได้เริ่มต้นกับรักครั้งใหม่กับคู่ครองของคุณเนื้อคู่ของคุณคู่แท้ของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะ แต่ energy ของคลิปนี้นะคะ ออกมาสื่อสารโดยตรงเลยว่า รักที่คุณมีโดยรวมทั้งหมดถ้ามันแย่นะคะ แก้ไข จะมีเกณฑ์การได้แก้ไขนะคะ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะ ทั้งกับคนที่มีอยู่ก็อาจจะกลายเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีได้นะคะ การกลับใจการกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยคุ้มครองคุณอยู่ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ จะเชื่อมโยงนะคะให้สถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีนะคะจนกระทั่งเป็น rebirth นั่นเองหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณนะคะได้รับพรอันสมบูรณ์ที่สุดเหมือนการเกิดใหม่เหมือนการเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนโสดคุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ คุณมีเกณฑ์ move on จากความสัมพันธ์เดิมๆนะการเยียวยาความเจ็บช้ำความไม่สบายใจยุติลงแล้วนับจากนี้นะคะ 3 วัน 3 อาทิตย์หรือ 3 เดือน คุณจะได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ที่ดี ผ่านทางไหนได้บ้าง แน่นอน Energy Rebirth ก็อาจจะผ่านทางโซเชียลมีเดียและหมายเลข 6 อาจจะจากการเดินทางได้แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ในเวลานี้เนี่ยเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยด้วยนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยกับการรอคอยนะ การเดินทางที่รอคอย เหนื่อยกับการรอคอยนะคะ การแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ เพราะมันมีอุปสรรคผ่านมาค่อนข้างเยอะ การรอคอยเนี่ยสิ้นสุดลงแล้วนะ เวลานี้เดี๋ยวเรามาขยายกันต่อเลยว่า ดวงวิญญาณนั้นศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากที่จะบอกคุณอีกในคลิปนี้คะ โอเค Energy เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า คุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่ หรือ someone from your past ถ้าจะกลับเข้ามาใหม่เขาจะต้องเป็นรักที่ดี แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ จะถูกตัดทิ้งแบบไม่คาดฝัน จะถูกตัดทิ้งแบบไม่คาดฝัน แล้วจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาแบบกระทันหันโดยที่คุณเองนะคะ ก็ไม่คาดคิดเช่นเดียวกันนะ เป็นความรักในลักษณะที่มันดีนะคะ เกินความคาดหมายด้วย และอะไรคะ Six of Pentacles เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณเป็นฝ่ายให้มาเยอะแล้วนะคะ ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกคุณว่าหนนี้คุณเป็นฝ่ายได้รับมั่งนะทั้งในเรื่องของชีวิตการเงินด้วยเสริมเข้าไป ในเรื่องความรักคุณได้คู่ครองที่เขาพร้อมที่จะ pay attention คือพร้อมที่จะทุ่มเทเอาใจใส่ดูแลคุณรอบด้านทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยนะคะ คุณจะได้รับความสุขความอบอุ่นจากรักครั้งนี้ที่เป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือดูแลนะคะ ระหว่างทางก่อนที่คุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณหรือว่าเนื้อคู่ของคุณเนี่ย คุณจะได้รับการช่วยเหลือดูแลจากคนที่รักคุณคนรอบข้างด้วย หรือว่างานบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำนะคะ นับจากจบคลิปนี้มันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นแบบน่าอัศจรรย์ใจทำให้งานมัน ลื่นไหลไปได้ด้วยดี ได้กำไรนะคะ มากกว่าที่คุณคิดไว้ด้วยนะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณได้รับการเมตตาเอ็นดูนะคะ จากคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่คนรักเป็นพิเศษ แต่ว่า Six of Pentacles ยังออกมาบอกอีกด้วยว่านะคะ ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าถ้ามีเวลาให้ไปบริจาคทานบ้าง ทำบุญเด็กกำพร้าบ้างนะคะ บริจาคทรัพย์ได้นิดหน่อยหรือว่าอาจจะเป็นบริจาคเข้าของเครื่องใช้นะคะ ให้กับคนยากคนจนนะ ตามมูลนิธิต่างๆนะคะตรงนี้จะยิ่งช่วยเสริมเพิ่มเติมพลังงานนะคะ มหัศจรรย์ในชีวิตให้เกิดขึ้นกับคุณดึงดูดเข้ามาได้เร็วขึ้น และอย่าลืมว่าพอคุณตัดสินใจให้แล้วเนี่ย อย่าลืมอธิษฐานบอกด้วยนะว่าตั๋วเดินทางครั้งนี้ที่คุณจ่ายค่าตั๋วไปเนี่ยคุณต้องการอะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืมกล่าวขอบคุณหลังจากที่ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เพราะมันเหมือนกับการที่คุณได้รับพรนั่นเองนะ เรามาดูกันต่อเลยเห็นไหมคะ กรี๊ดได้กรี๊ดนะ กดยอมรับคำทำนายไปเลย Ten of Pentacles ออกมาบอกว่านี่คือการ์ด Energy ของ Family นะคะ คือคุณจะมีความสุขอบอุ่น ได้แต่งงาน ได้มีครอบครัว กับอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณจะได้เจอคนที่เขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณ เป็นรักแท้เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณอบอุ่น มั่นคง อุดมสมบูรณ์พูนสุขนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาและคุณจะได้รับ คนมีคู่ไม่ห่วงเลยนะคะ แน่นอนอนาคตวันข้างหน้าเร็วๆนี้ด้วยแหละนะ มีเกณฑ์แล้วล่ะว่าจะสละโสด คนโสดไม่ต้องโสดอีกแล้วนะ คุณนะคะจะได้รับนะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝันจากเรื่องเนื้อคู่ของคุณเนี่ยเยอะแยะมากมายผ่านทางดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่นะคะนำพาให้คุณได้เจอเพราะอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังตั้งใจไว้อยู่แล้วและอีกครั้งหนึ่งนะคะคนที่เคยห่างกันไปคนที่ไม่เข้าใจกันหรือความสัมพันธ์หยุดชะงักมีความเป็นไปได้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นน่ะจะกลับมาขอโอกาสขอเริ่มใหม่ปรับปรุงตัวใหม่แล้วก็กลายเป็นคนดีกลายเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณด้วยแต่ถ้าคุณไม่มีตรงนั้นนะคะคุณก็จะได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ที่เหมาะสมคู่ควรแล้วก็เป็นคู่บุญคู่ชีวิตของคุณจริงๆเห็นไหมคะว่าเหรียญขนาบเลยนั่นหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าเข้ามาแล้วนะคะช่วยเสริมนะคะบารมีกันและกันให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือข้อความจากดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ต้องการที่จะ สื่อสารถึงคุณนั่นเองนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราขออีก2ใบเพื่อปิดจบบทสรุปสุดท้ายสำหรับคลิปพิเศษนี้ เอาละ ถึงเวลาแล้วจริงๆนะคุณจะมีทางเลือกเยอะแยะมากมายนะจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะจากที่คุณเคยตกเป็นสองรองใครในเวลานี้คุณจะเป็นที่หนึ่งนะคุณจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือกเยอะแยะมากมายอันนี้ขออ่านเผื่อสำหรับ เรื่องงานด้วยเรื่องเงินด้วยเรื่องเรียนด้วยจะมีเข้ามาให้คุณตัดสินใจแต่เห็นที่มือของวิชนั่นไหมคะเห็นที่มือของวิชนั่นไหมคะมือเขาแตะที่หัวใจนั่นหมายความว่าคุณจะต้องเลือกสิ่งที่คุณรักที่สุดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะและจะมีคนที่เขารักคุณมากที่สุดนะคะโดดเด่นโดดเด้งนะโดดเด่นออกมาให้คุณได้เห็นให้คุณได้ตัดสินใจเลือกว่าอ๋อคนคนนี้แหละที่เขารักคุณมากที่สุดคอยตามคุณมากที่สุดคอยดูแล take care คุณมากที่สุดนะคะนอกเหนือจากบอกคุณว่ารักแล้วยังทำให้คุณเห็นด้วยว่าเขารักคุณมากยังไงหรือใครที่คิดถึงคนที่รักมากที่สุดเขาจะเดินทางมาหาคุณแน่ๆนะคะเขาจะมอบนะคะความรักทั้งหมดที่มีให้กับคุณนะคะนั่นคืออะไรคะคือ commitment การเจอกันในชีวิตจริงนะคะกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับบางท่านแล้วก็จะมีคำมั่นสัญญาในอนาคตร่วมกันด้วยสำหรับบางท่านนะคะ สุดท้ายขออีกหนึ่งใบค่ะ เอาละ คุณรอคอยการเดินทางของใครบางคนอยู่หรือเปล่านะดวงวิญญาณนั้นศักดิ์สิทธิ์จะเร่งเกมให้คุณได้เจอเขาหรือเธอในเร็วๆนี้ การเดินทางกำลังจะมาถึงการวางแผนขออภัยค่ะการวางแผนการเดินทางกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณเคยอยู่ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะหรือแม้แต่ long distance relationship จะไม่ใช่การอยู่ไกลกันอีกต่อไปแล้วเพราะมีเกณฑ์การวางแผนใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันด้วยหรือถ้าใครคุยกันอยู่มีเกณฑ์การวางแผนเขาจะเดินทางมาเจอคุณแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเกิด ความมั่นคงในความรักเกิด commitment ในความสัมพันธ์ commitment หมายถึงคำมั่นสัญญานะคะการที่คุณทั้งคู่ตกลงปรงใจว่าจะเป็นคู่รักกันและจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะจนกระทั่งกลายไปเป็นคู่ชีวิตนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณและคนโสดนะคะคุณจะได้พบเจอรักแท้ของคุณนะคะค่อนข้างแน่ชัดว่าเป็นคนแดนไกลหรือว่าผ่านทางโซเชียลหรืออะไรใดๆเลยก็ตามเขาจะเรียกได้ว่าข้ามน้ำข้ามขอบฟ้ามาเจอกันหรือตัวคุณมีเกณฑ์การวางแผนจะต้องไปต่างประเทศและการเดินทางไปครั้งนี้หรือแม้แต่ไปต่างถิ่นต่างแดนและการเดินทางครั้งนี้ค่ะดวงวิญญาณนั้นศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความรักที่ดีมาให้คุณด้วยเป็นรักที่มั่นคงรวมถึงนะคะชัยชนะความสำเร็จในชีวิตด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเอาล่ะในท้ายที่สุดนะปิดจบด้านหลังผู้อ่านภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ Six of Wands มันคืออะไรคะ สัญลักษณ์แห่งชัยชนะนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบนะคะคุณจะอยู่เหนือความสัมพันธ์คุณจะกำหนดชะตาชีวิตของคุณเองได้นี่คือสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยชัยให้พรคุณรวมถึงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยคุ้มครองปกป้องคุณนะคะให้คุณได้รับชัยชนะในครั้งนี้ช่วงนี้ถ้ามีลางบอกเหตุที่ดีนะคะลงมือทำได้เลยออกจากคอมฟอร์ตโซนพูดบ่อยมากนะ อาจจะทำคลิปวันหลังว่าออกยังไงดีค่อยๆออกไม่ต้องรีบออกนะแล้วชีวิตดีแน่นอนแต่นับจากจบคลิปนี้ถ้ามีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างเรื่องการทำบุญเรื่องการเดินทางนะคะบางอย่างที่รู้สึกว่าอยากจะทำจังเลยแล้วทำนะคะจะนำพามาซึ่งความรักเพราะดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เตรียมรอมอบให้คุณอยู่แล้วขอแค่คุณอย่างที่ผู้อ่านบอกขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวคุณก็จะเป็นผู้ได้รับชัยชนะชัยชนะทั้งความรักชัยชนะทั้งชีวิตแล้วก็ชัยชนะทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะสุขภาพของคุณนะคะจะดีวันดีคืนด้วยใครที่ป่วยและรับชมคลิปนี้อยู่นะคะคุณจะได้รับพรในเรื่องสุขภาพร่างกายของคุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูให้โชคลาภคุณถ้าคุณเป็นชาวธาตุไฟอยู่แล้วนะคะทำบุญให้เยอะๆเลยนะคะทำบุญบริจาคทานนะคะ และคุณมีเกณฑ์ว่านะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ ในทุกๆธาตุทุกๆราศีจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ หรือแม้แต่รักที่จะกลับมาหวนคืน เรียกได้ว่าคลิปนี้ได้รับหมดทุกอย่างที่คุณต้องการ ไม่ใช่การอ่านมั่วตีความมั่วๆนะคะ เพราะ Energy Card แต่ละใบเขามีความหมายในตัวอยู่แล้ว และคุณก็ควรที่จะรับสิ่งดีๆนะคะ จากการ์ดทั้งหมดนี้ที่ตีความให้คุณ เพราะนี่คือข้อความจากดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาบอกคุณว่าพวกท่านทั้งหลายเตรียมที่จะมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้กับคุณ ขอให้มีความสุขสมหวังในทุกสิ่งนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ